อ่ามาดูการ DIY ปั๊มลมด้วยคอมเพรสเซอร์ตู้เย็นนะฮะ เดี๋ยวหลักการทำงานคร่าวๆปึ๊บ เสียบปลั๊กก่อน อันนี้คอม run นะ จะดูดอากาศเข้าไป แล้วก็อัดออกมาทางท่อสีดำนะ ก็จะวิ่งเข้ามาจ่ายให้ถังพัก ตัวนี้ใช้เป็นถังดับเพลิงขนาด ห้า ปอนด์ นี่เป็นวาล์วระบายน้ำนะ วิ่งมาผ่าน pressure switch ตัวนี้จะตัดวงจรเมื่อแรงดันถึงค่าที่เรากำหนดไว้ ตัวนี้เป็น relief valve หรือว่า safety valve นะฮะ ถ้า ตัวนี้เกิดไม่ตัดการทำงาน แล้วคอมรันไปเรื่อย ค่าแรงดันมันเกิน ตัวนี้จะเป็นตัวระบายครับ safety ไม่ให้ถังมัน ไม่ให้ถังตัวนี้ฮะ เกิดการระเบิด ตัวนี้เป็น pressure gauge อ่า แรงดันก็อัดไปประมาณเกือบร้อยปอนด์ ถ้าต้องการลมสะอาดเราก็เอามาผ่านตัวนี้เป็นกองฝุ่นกองน้ำอีกทีนึงฮะ ลมที่ออกไปก็จะไม่มีความชื้นหรือมีน้อย ตัวนี้เป็น pressure regulator สำหรับหรี่ลม ตอนนี้มาร้อยปอนด์ ถ้าเราต้องการสักห้าสิบปอนด์ ยี่สิบห้าปอนด์ เราก็สามารถปรับตรงนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้ลมก็ปรับแรงขึ้นได้ อ่า หรี่ หรี่ได้ อ่า ตรงนี้ ถ้าลมออกเต็มๆก็เสียงดังหน่อย อ่า นี่ก็จบขั้นตอนการทำงาน ตัวนี้เอาไปใช้งาน เราก็จะได้ปั๊มลมประจำบ้าน เอาไว้ใช้งานด้วยการ DIY เองนะฮะ